สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับการทำระบบ Login นะครับโดยใช้ Firebase นะครับแล้วก็ Google Apps Script นะครับในการ Login เข้าสู่เว็บแอปของเรานะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะแชร์นะครับลิงก์ของเว็บนี้นะครับเขาอธิบายแล้วก็แชร์โค้ดให้เราทำตามนะครับซึ่งนะครับโค้ดก็จะอยู่ในนะครับตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับลองอ่านดูสักรอบก็ได้นะครับว่าอะไรเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างครับว่าถ้า Login สำเร็จจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็นะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ code base นะครับเราก็นะครับคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับเสร็จแล้วมันก็จะพามาเราที่ GitHub ของเขานะครับก็จะเห็น index กับ code dot gs นะครับทีนี้นะครับเราก็ไปที่ code dot gs ก่อนก็ได้นะครับคลิกไปที่ code dot gs นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับอ่ามาเตรียมสร้างโปรเจกต์ของเรานะครับโดยการมาที่นะครับบัญชีของเรานะครับไปที่ Google Drive นะครับจากนั้นนะครับทำการสร้างนะครับสคริปต์ขึ้นมานะครับไปที่ใหม่แล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็เลือกสคริปต์ของ Google App ครับพอได้สคริปต์ของ Google App ขึ้นมานะครับโครงการไม่มีชื่อครับเราก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับในที่นี้ผมจะตั้งชื่อโครงการเป็น Firebase นะครับ Firebase Login นะครับ Web App ประมาณนี้นะครับก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อไปเลยครับเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับมาคัดลอกนะครับ code dot gs ของเขานะครับมีไม่กี่บรรทัดเองนะครับก็ Ctrl C นะครับแล้วก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับลบออกให้หมดนะครับ Ctrl V ลงไปแค่นี้เองนะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นกดบวกนะครับแล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล นะครับทีนี้ผมจะใช้ชื่อนะครับเป็น login นะครับผมจะไม่ใช้ index เหมือนเขานะครับจะแก้นะครับเป็น login นะครับ L O G I N นะครับตั้งชื่อว่า login กด enter นะครับจากนั้น code dot gs ตรงนี้ก็ให้แก้ด้วยนะครับเป็น login นะครับแบบนี้นะครับในส่วนของ login นะครับเราก็ลบออกทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็มาที่ code dot gs นะครับที่กลับมาที่โค้ด GitHub ของเขาตัวทีนะครับเพื่อจะมา copy นะครับโค้ดนะครับอ่าเราก็กด back ครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับมาที่ index เอช ที เอ็ม แอล นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ raw นะครับอ่าโค้ดเยอะก็มาที่ raw ครับ Ctrl A Ctrl C ครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่นะครับ login ของเราก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราจะต้องนะครับไปที่ Firebase นะครับเพื่อจะไปเอาค่านะครับ Firebase config นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับเราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์ Firebase นะครับ F I R E นะครับ B A S E นะครับ Firebase กด Enter ครับ แล้วก็นะครับเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ firebase dot google dot com นะครับอย่าไปตรงโฆษณานะครับ <laughs> มาตรงนี้นะครับ firebase dot google dot com แล้วก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้ทำการล็อกอินนะครับด้วยบัญชีของ Google แล้วก็ go to console นะครับ go to console ไปที่ console นะครับ จากนั้นให้ทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ create a project นะครับผมก็คลิกนะครับ enter your project name นะครับผมก็จะตั้งชื่อเป็นนะครับ login ครับ web app ครับ login web app นะครับแล้วก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ I accept นะครับ Firebase นะครับ แล้วก็กดปุ่ม continue นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ enable Google นะครับ Analytics ไหมนะครับ ผมยังไม่ enable ก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ปุ่ม create project ครับสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ ให้ทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ ในขณะที่นะครับรอการสร้างโปรเจกต์นะครับนะฝั่งนี้นะครับ เราเตรียมโค้ดไว้แล้วแล้วก็บันทึกไว้รอก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้บันทึกอีกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาค่าตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนะครับ Firebase config ครับ รอสักครู่อ้าวเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม continue นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอ continue เสร็จนะครับ เราก็จะได้ login web app ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่นะครับรูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับคลิกไปที่รูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ และเราจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Project Setting นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Project Setting นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะเห็น Your Project นะครับโปรเจกต์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับทำการเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาตรง Your App แอปของคุณนะครับ เราก็มาเลือกตัวนี้ครับตัว เอส ดี เค นะครับ คลิกลงไปนะครับที่ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ register app นะครับแอปของคุณชื่ออะไรนะครับแอปของเราก็ชื่อนี้แหละครับมา copy ชื่อนี้ก็ได้นะครับ Firebase Login Web App นะครับผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ also set Firebase Hosting for this app อ่ะ จะเอาติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้เนาะอ่ะ ถ้าติ๊กนะครับมันก็จะล่ายาวนะครับดังนั้นผมไม่ติ๊กนะครับ ผมจะ register เลยนะครับ ก็คลิกนะครับ register app ไปเลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับเพื่อนะครับทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ พอนะครับคลิกมาถึงตรงนี้นะครับอ่าเขาก็จะบอกว่านะเนี่ยถ้าคุณจะเอาค่าไปใช้นั่นนี่นะครับ ซึ่งนะครับในการเอาค่าไปใช้มันก็จะมีทั้งแบบ เอ็น พี เอ็ม นะครับแบบ ซี ดี เอ็น นะครับแล้วก็แล้วก็แบบ config นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้เราก็อาจจะ continue นะครับ to console ไปก่อนก็ได้นะครับอ่า continue to console อย่างเงี้ยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับเนี่ยเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็เห็นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เอส ดี เค Setup ของเรานะครับมันก็จะมีทั้งแบบ เอ็น พี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็น นะครับหรือ config นะครับในที่นี้เราเลือกเป็น config ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาก๊อปตรงนี้นะครับ เอ พี ไอ key มาจนถึง App ไอ ดี ครับตรงนี้นะครับอ่าก๊อปเอาเฉพาะตรงนี้ก็พอนะครับ แล้วคลิกขวาคัดลอกครับ อ่า พอคัดลอกเสร็จครับเราก็นะครับกลับมาที่สคริปต์ของเราครับเนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับ เอ พี ไอ key มาจนถึง App ไอ ดี ครับตรงนี้ก็ Ctrl V นะครับทับไปเลยนะครับ แล้วก็จัดนิดหน่อยนะครับอ่าจัดนิดหน่อย ให้มันนะครับอ่าตรงนี้ขยับเข้ามานะครับ Control นะครับ Control Rolling นะครับ Control Rolling อ่าโอเคครับ Control Rolling นะครับจัดเป็นชุดเข้ามาให้มันสวยๆนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กดบันทึกครับ อ่ากดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับกลับมานะครับตรงนี้นะครับกลับมาที่นะครับ Firebase ของเรานะครับ เราก็จะไปเลือกนะครับ การล็อกอินนะครับด้วยบัญชี Google นะครับ เราก็มาด้านซ้ายมือนะครับ มาที่เมนู Build นะครับ คลิกไปที่เมนู Build นะครับ เราก็ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Authentication นะครับ Authentication ก็คลิกลงไปนะครับ เมื่อเข้ามาที่ Authentication นะครับ เราก็เริ่มตรงนี้นะครับ Get Start นะครับ คลิกลงไปที่ Get Start นะครับ เพื่อจะเริ่มใช้งานนะครับ พอ Get Start เสร็จครับ ก็จะเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ Sign in Provider นะครับ เลือกว่าคุณจะ Sign in ด้วยอะไรนะครับ เราก็มาเปิดนะครับ เปิดใช้งานพูดง่ายๆนะครับ เราจะให้ Sign in ด้วย Facebook นะครับ เราก็มาเปิดนะครับ จาก Disable ให้เป็น Enable อย่างเงี้ยนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะให้เปิดใช้นะครับ Login ด้วย Google นะครับ ตอนนี้มันเป็น Disable อยู่นะครับ เราก็คลิกลงไปที่ Google แบบนี้นะครับ จากนั้นก็สไลด์ตรงนี้ครับ Enable ครับ เปิดเป็น Enable ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ Project Support Email นะครับอ่ะตรงนี้เราก็นะครับเลือกอีเมลของเรานะครับ อีเมลที่เรากำลังมาทำตอนนี้แหละนะครับ คืออีเมลอะไรนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save เลยครับ อ่ากดปุ่ม Save นะครับ รอสักครู่นะครับ เป็นระบบการเลือกนะครับว่าเราจะให้ครับ user เนี่ยครับ Login ด้วยระบบอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เราเปิดนะครับ Google ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเปิดแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีนะครับ authorize domain localhost นะครับ login login ตรงนี้นะครับ ให้มาตรงคำว่า add domain ตรงนี้นะครับ add domain นะครับ เพื่อเราจะเพิ่มคำสั่งเข้าไปนะครับ ตามเว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะครับ เขาบอกเราตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมกด back กลับไปที่เดิมก่อนนะครับ หลังจากที่นะครับ ผมทำตามนี้นะครับ เขาจะมีคำแนะนำเพิ่มข้างล่างนะครับ อย่างนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าให้เพิ่มนะครับคำสั่ง google user content com เข้าไปด้วยอ่ะผมก็จะ copy ตัวนี้นะครับ Ctrl C ครับ Ctrl C ขั้นตอนต่างๆ ท่านสามารถอ่านจากเว็บนะครับ หรือดูจากคลิปสอนที่ผมกำลังพาทำเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ กลับมานะครับ แล้วก็ Ctrl V ตรงนี้นะครับ Google ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พอวางคำสั่งนี้เสร็จนะครับ ก็กดปุ่ม add เข้าไปครับ เพิ่มเข้าไปครับ นี่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็น custom นะครับ อันอื่นก็เป็น default หมดครับ มีตัวนี้ที่เป็น custom นะครับ อันนี้ถือว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะมานะครับ deploy web app ของเราตัวนี้นะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ หลังจากที่เราเอาค่านี้มาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ มาตรงการทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกครับ จากนั้นไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ มาที่เว็บแอปครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นทุกคน เสร็จแล้วคลิกไปการทำให้ใช้งานได้ครับ เรียบร้อยนะครับ สักครู่นะครับ เรียบร้อยหรือยัง อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จแล้วทดสอบเลยครับตัวนี้นะครับ ลองเปิดเว็บแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปนะครับ จะขึ้นหน้าตาเป็นยังไง อ่า ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราเข้าไปเปลี่ยนเอานะครับ เข้าไปเปลี่ยนเอานะครับ เราจะเห็นปุ่มตัวนี้นะครับ sign in with Google เห็นไหมครับ อ่า ผมก็จะลอง sign in ดูนะครับ คลิกนะครับ เนี่ย เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ นี่เราก็เลือกบัญชีอีเมลนะครับ ที่เราจะ sign in นะครับ คลิกเข้าไปครับ ถ้าสำเร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ฟึบนะมันก็จะบอกว่าคุณชื่ออะไรนะครับ อีเมลของคุณคืออะไรนะครับ verify to อะไรต่างๆ เห็นไหมครับ ขึ้นมาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม sign out นะครับ ก็คือออกจากระบบนะครับ ถ้าเราคลิกออกจากระบบปุ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมาเป็น sign in นะครับ เราก็เอาตัวนี้แหละนะครับ ไปประยุกต์ต่อนะครับ ว่าถ้า sign in เสร็จนะครับ เราจะให้นะครับลิงก์ไปหน้าไหน ลิงก์ไปเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับผมก็ได้ทำการ apply หรือว่าประยุกต์โค้ดนะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวใครอยากทำต่อตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมานะครับเอาโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดตัวนี้ให้นะครับ เป็นโค้ดอ่าแชร์ไว้ที่ GitHub นะฮะ แล้วก็มา Copy ครับอ่าตั้งแต่ตัวโค้ด จี เอส Ctrl C แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาตรงสคริปต์เดิมนะครับอ่า code dot จี เอส ตรงนี้นะครับก็ Copy นะครับแล้วก็มาวางแทนที่ไปเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันที่สองก็คือนะครับ in อ่า login นะครับมาที่ raw นะครับมาที่ raw Ctrl A Ctrl C ครับ Ctrl A Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ login ตัวนี้ครับ และอย่าเพิ่งลบตัวค่านี้ครับ ถ้าไม่อยากไป Copy มาใหม่นะหรือหรือวางทับไปก่อนแล้วค่อยนะครับมาใส่ค่านี้ก็ได้นะครับอ่า Ctrl A Ctrl V แบบนี้ครับ อันนี้คือโค้ดนะครับที่ผมทำนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ท่านต้องลบทิ้งนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นครับเป็นคีย์ของ Firebase ผมนะครับ ท่านต้องลบออกนะครับ แล้วท่านก็จะต้องนะครับกลับมาเอาที่โปรเจกต์ของท่านนะครับ ตรงนี้ Project Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ มาที่ Config นะก็มา Copy ตัวนี้เหมือนเดิมครับเนี่ยเอาเป็นของท่านมาใส่นะครับ Ctrl C ครับ Ctrl C เสร็จนะครับ ก็นะครับเอามาใส่ตรง config นี่แหละ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จัดให้สวยงามนะครับ Ctrl Rolling อ่าเข้ามาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองกดปุ่มบันทึกดูนะครับ ทีนี้ในโค้ดนี้นะครับ ผมจะนะครับเขียนคำสั่งไว้ว่านะครับ ถ้าล็อกอินสำเร็จนะครับเนี่ยในบรรทัดที่ สามสิบเก้าเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันไปเปิดนะครับ YouTube นะครับหลังจากที่ล็อกอินตัวนี้เสร็จนะครับ ให้ไปเปิดเว็บ YouTube นะครับ ส่วนท่านจะไปเปิดเว็บไหน จะไปเปิด Google Site จะไปเปิดไอเว็บแอปอะไรท่านก็แล้วแต่นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จก็จะมาเปลี่ยนค่าตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะต้อง deploy ใหม่นะครับ มาการทำให้ใช้งานได้นะครับตรงนี้นะครับ มาที่ดินสอครับ แล้วก็ทำการปรับเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนทดสอบเนี่ยแนะนำให้ทดสอบตัวลิงก์นะครับ ใช้งานจริงนะครับ ไม่ต้องไปทดสอบตัวนักพัฒนานะครับอ่าอันนี้อันเดิมนะครับเดี๋ยวผมปิดไปก่อนเดี๋ยวจะไม่งงนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทดสอบตัวลิงก์เว็บแอปจริง ๆ เลยนะครับอ่าคลิกอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำเป็นเพิ่มนะครับ Facebook อีเมลอะไรเข้ามาโชว์นะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้ที่เราเปิดใช้งานใช้ได้จริงคือตัวนี้นะครับ ก็คือ Sign in with Google นะครับ ผมก็จะคลิกนะครับ Sign in with Google เหมือนเดิมนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บไปไหนต่อนะครับอ่าโอ้มี pop up นะครับ เห็นไหมเนี่ยครับ มี pop up นะฮะ เดี๋ยวผมจะอนุญาตนะครับ มี pop up ขึ้นมาอนุญาตครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับอ่ะออกจากระบบก่อนครับออกจากระบบนะฮะแล้วก็จะเข้าสู่ระบบใหม่ครับ นะดูซิจะไป มาแล้วเห็นไหมครับหลังจาก Login สำเร็จนะครับก็เปิด YouTube ขึ้นมาให้เราทันทีเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ sign out ออกนะแค่นี้เองนะครับอันนี้คือในส่วนที่ผมนะครับได้มาพัฒนาโค้ดต่อนะครับโดยปรับให้เป็นนะครับลิงก์ที่สามารถ Login เข้าแล้วก็ไปต่อได้นะครับค่าของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับอันนี้ใครก็นะครับมาลองเอาไปประยุกต์ต่อก็แล้วกันนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่กำลังศึกษาเรื่องระบบ Login นะครับให้ง่ายขึ้นนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ